มะม่วงกวนแบบลูกทุ่งนะครับ ขั้นแรกเลือกมะม่วงที่งอมสุก สุกมากก็ไม่เป็นไร ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไอ้ส่วนที่ ไม่สวยทิ้ง เอาเนื้อใน เอาเฉพาะเนื้อใน เอาเฉพาะเนื้อในอย่างเดียวนะครับ เละก็ไม่เป็นไร เอามาบี้ ขูดออกจากเม็ดให้หมด เอามาบี้ ปาดลักษณะนี้นะครับ เอาเปลือกนอกออก ส่วนที่เน่าเละ แล้วก็เอาทิ้ง ขูดเอาเนื้อออกจากเมล็ดให้หมด แล้วก็เอาเนื้อไปบี้ แล้วค่อยมีขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ได้เยอะพอสมควรแล้ว ต้องระวังแมงวันนะครับ ช่วงนี้แมงวันก็เยอะ หลังจาก เราขูดเราเอาเฉพาะเนื้อมะม่วง ออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราใช้เนื้อมะม่วงล้วนๆนะครับ ไม่ผสมน้ำ ครับ เรามาตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็ต้องพยายามคนเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะ ติดก้นหม้อก้นภาชนะที่เราใช้เอามากวนนะครับ ต้องกวนไปเรื่อยๆ ลักษณะคล้ายๆจนเหลวจนเริ่มเหนียวหนืด ถ้าอยากให้อร่อย ความอร่อยเพิ่มขึ้นความมันเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ก็ เติมน้ำกะทิได้เลยนะครับ ประโยชน์ของน้ำกะทินะครับ ได้ประโยชน์2อย่าง อย่างแรกเลยก็ ทำให้เกิดความหอมมัน นะครับมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาไปตากให้แห้ง มันจะแกะ ออกจากภาชนะที่เราตากนี้ง่ายนะครับ คือมันจะไม่ติดภาชนะ เหมือนกับที่ ไม่ใส่กะทินะครับ การ เคี่ยว และคนเป็นเวลาอันยาวนาน ก็เริ่มแห้งปริมาณลดลง ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะยกลงแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นลักษณะนี้บางท่านก็ ไม่ต้องตากแห้งนะครับ ถ้าอยากได้เป็นแยมไว้ทาขนมปัง หรือจะทาอะไรก็แล้วแต่ ตักตอนข้นตอนนี้ รอให้เย็นแล้วเก็บแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ พอเขาเย็นตัวลง จะเป็นลักษณะคล้ายๆแยมเหนียวข้นหนึบ อร่อยมากนะครับ หอมหวานเพราะว่าเติม กะทิมะพร้าวเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็ ถึงขั้นตอน ตากแห้ง แดดจัดๆใช้เวลาหลายวันนะครับ จนกว่าจะแห้งสนิท สามารถม้วนได้เป็นแผ่นได้แสดงว่า จบรายการจบพิธี ครับขั้นตอนต่อไปก็ จะถึงขั้นตอน ยกลง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ใบตอง รองภาชนะ แล้วก็ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมลงนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่ง คืออย่า เติมแบบบางเกินไปขอให้หนาหน่อย เพราะง่ายในการ ม้วนเก็บ ใส่ให้หนาหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาตากค่อนข้างนาน แต่ก็ได้เต็มปากเต็มคำ คือขอให้หนาหน่อยนะครับ กะเอาว่าจะหนาประมาณไหนประมาณสัก ครึ่งเซนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะหนากว่านั้นก็ได้แต่ต้องใช้เวลาตากนานหน่อยนะครับ ครับ ถ้าจะทำแยมก็ตักใส่กระปุก หรือภาชนะใดก็แล้วแต่ เราให้เย็นแล้วเข้าตู้เย็น เป็นแยมได้นะครับ ส่วนกระปุกนี้ ไว้ทำเป็นแยมนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นพอเย็นสนิทแล้วก็ แช่ตู้เย็นเลยนะครับ แล้วเวลาจะใช้ก็ ตัก มาทาขนมปังหรือ อะไรก็แล้วแต่ อร่อยมากอร่อยมากนะครับอร่อยจริงๆ หน้าตาเขาสวยนะครับ หน้าตาเขาน่าทานมากเลย โอเคนะครับ